นักร้องสาวชื่อดังออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อกลางอินสตาแกรมส่วนตัว ด้านคนบันเทิงและแฟนคลับต่างเป็นห่วง พร้อมส่งกำลังใจแน่น เรียกได้ว่าเป็นอีกสาวมากความสามารถสุดๆสำหรับนักร้องนักแต่งเพลงอย่างโบกี้เลออนหรือโบกี้ ทิศศินีวีรสุทธิมาศบอกได้เลยว่าเพลงของเจ้าตัวนั้นดังทุกเพลง ไม่ว่าจะเป็นวาดไว้ รู้กันแค่นี้ บานปลาย ทราบแล้วเปลี่ยนเป็นต้น อีกทั้งความโก๊ะของเธอ ก็ยังเป็นที่น่าเอ็นดูของแฟนๆอีกด้วย ไม่เท่านั้นสไตล์การแต่งตัวก็เป็นที่จับตามองของเหล่าสาวๆ เป็นอย่างมาก ปัจจุบันเธอโด่งดังเป็นพลุแตกทำให้ตารางงานแน่นขนาดตั้งแต่หัวปียันท้ายปีเลยทีเดียว โบกี้ไลออนโพสต์ตัดพ้อแฟนๆส่งกำลังใจล้นหลาม ล่าสุดทำเอาแฟนคลับต่างเป็นห่วงสภาพจิตใจของโบกี้ เนื่องจากเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อกลางอินสตาแกรมส่วนตัว ทำนองว่าช่วงนี้สูญเสียความมั่นใจในตัวเองและเข้าใจกับอาการเป็นอยู่ โดยมีข้อความร่ายยาวว่าพักหลังมานี้งงตัวเองสูญเสียความมั่นใจแปลกๆไม่อยากลงรูปลงคลิปไรเลยถ่ายอะไรก็ไม่กล้าลง หรือลงไปแป๊บๆก็ลบหมดรู้สึกตัวเองร้องเพลงแปลกๆหน้าแปลกทำตัวแปลกๆแล้วไม่ค่อยชอบตัวเอง ไม่ได้โพสต์เพื่อให้คนมาอวยใดๆนะแค่อยากแชร์ณจุดนี้จะพยายามไปทำความเข้าใจกับตัวเองสักครู่ฮะ ขอบคุณแฟนๆเสมอนะรักเมื่อแฟนคลับและในวงการบันเทิงได้เห็นโพสต์ดังกล่าวของโบกี้ ต่างก็เข้ามาส่งให้กำลังใจเจ้าตัวอย่างเนืองแน่นไม่ว่าจะเป็นคนเราไม่สมบูรณ์แบบทุกอย่างหรอกค่ะ ยอมรับและเข้าใจกลับมาสดใสเหมือนเดิมให้พวกเราหายคิดถึงก็พอแล้ว สิ่งนี้คือสิ่งน้องรักทำในสิ่งที่รักคิดแต่สิ่งที่ดีที่ทำให้เรามีความสุข ไม่รับเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจนะคะปลอ ร้องเพลงเพราะมากค่ะหนูคนนึงล่ะที่ชอบความเป็นตัวของตัวเองของพี่มากๆเลย เราชอบเสียงหน้าตาหุ่นของคุณมากเลยนะคะมันสวยมากเสียงก็เพราะแบบจริงใจมีเอกลักษณ์มากๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะเคยเป็นมาตลอดอะโบและก็จะหายไปสักพักหนึ่งมันเฟลไม่ชอบตัวเองเลย ต้องใช้เวลาสักพักเลยแต่หายไปนานไม่ได้เพราะโซเชียลคืองานเข้าใจโบมาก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  ทำไมผมชอบความแปลกนี้น้องร้องเพลงดีมากครับเป็นต้น